คุณผู้ชมครับคืนนี้ดินชวนติดตามสองประเด็นใหญ่ล่าสุดเจ้าสัวหม่านำกำลังบุกยึดตำแหน่งหัวหน้าสมาคมห้ามังกรตระกูลซ่งแตกนะครับขณะที่คุณชายเทียนคิดทำอะไรบางอย่างที่อาจจะส่งผลถึงชีวิตของเขาหรือไม่นี่เป็นการวิเคราะห์เจาะลึกละครกับดิน Pacharapapon ในช่วงละครไทยนะครับและดินชวนติดตามดูสดสามตอนสุดท้ายละครคุณชายช่องวัน สามสิบเอ็ดอย่าพลาดเลยนะครับและสามารถดูย้อนหลังจัดเต็มได้ทางแอปวันดีครับเรามาเริ่มจากเรื่องของคุณชายเทียนก่อนนะครับคุณผู้ชมครับคิดว่าเขาทำอะไรอยู่คิดจะทำอะไรอยู่ครับคุณผู้ชมไอ้สิ่งต่างๆที่เขาทำแบบลับๆล่อๆเนี่ยขอคนละหนึ่งความเห็นครับหรือคิดว่าประวัติศาสตร์ต้วนซิ่วของเจ้าสัวจางมันจะวนกลับมาซ้ำรอยที่คุณชายเทียนไหมครับขอคนละหนึ่งความเห็นนะส่วนตัวดินวิเคราะห์และมองแบบนี้ครับคุณชายเทียนเป็นคนที่มีภาวะผู้นำสูงมากที่ผ่านมาก็ทำงานแบบดีมาตลอดเลยอะ ครั้งนี้ครับเรื่องความรักกับจิวอะเขายังเอาไว้ข้างหลังเลยเขาเข้าใจและไม่ติดใจไม่โกรธจะเก็บจิวไว้ในใจครับก็ก็ให้นึกถึงด้วยแต่ขอเลือกหน้าที่ก่อนครับหน้าที่คืออะไรก็คือตระกูลซ่งครับทำตามในสิ่งที่ในแม่อยากให้ทำรักษาชีวิตของผู้คนไม่ให้สูญเสียมากกว่านี้แต่มันมีเพิ่มเติมไปอีกคือคุณชายเทียนแอบไปเอาผงว่านแมลงทับบางส่วนมาเก็บไว้กับตัวเองเก็บทำไมอ่ะไม่มีความจำเป็นต้องเก็บเลยจะเอาไปโปรยใส่ใครหรอคุณชายเทียนก็ไม่ใช่คนแบบนั้นครับเขาต้องการหยุดความสูญเสียด้วยซ้ำไปคุณชายเทียนเดินทางไปที่สถานีตำรวจภูธรสามแยก ไปให้ข้อมูลกับตำรวจเพิ่มเติมกรณีการเสียชีวิตของนายตงซึ่งมันเหมือนเป็นการรื้อฟื้นคดีครับเขาไม่ต้องทำก็ได้มันผ่านมาสักพักหนึ่งแล้วนะคุณชายเทียนสั่งเสียกับน้องชายอย่างคุณชายอย่างว่า เขาตัดสินใจแล้วให้ช่วยดูแลพ่อแม่ด้วยทั้งหมดทั้งมวลดินว่ามันมันมากกว่าเรื่องต้วนซิ่วแล้วนะมันไม่ใช่การเตรียมเพื่อที่จะแบบลาจากหรือจะจัดการแบบปิดชีพตัวเองจบชีวิตตัวเองลงเพราะเรื่องต้วนซิ่วดินคิดว่ามันยิ่งใหญ่กว่านั้นครับมันน่าจะเป็นเรื่องที่เขาอาจจะออกรับแทนในแม่หรือไม่เพราะหลังจากที่คุยกับในแม่เนี่ยเขาดูเข้าใจมุมหนึ่งก็ชีวิตของอีกหลายคนที่ผูกไว้กับเรื่องของเขาอะความลับของเขาอะอีกมุมหนึ่งก็ในแม่ที่อาจจะได้รับผลเมื่อความจริงมันปรากฏเขารู้แล้วว่าความจริงเรื่องต้นซิ่วมันมันปิดไม่อยู่แล้วแหละ และรู้ด้วยว่าสุดท้ายเนี่ยไอ้เรื่องว่านแมลงทับก็ต้องถูกเปิดเผยในแม่เดือดร้อนแน่และสิ่งที่ในแม่ทำดินว่าเทียนก็รับรู้ว่าทั้งหมดทั้งมวลเขาก็มันก็มาจากเขาอีกอ่ะ เขาก็คงทนไม่ได้ที่ในแม่จะต้องแบบ ได้รับผลจากการกระทำจึงคิดที่จะออกรับในส่วนนี้หรือไม่จึงกระทำสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นและประกาศในงานนี้ครับในงานของการประชุมสมาคมห้ามังกรครั้งใหญ่ เพราะดูจากสีหน้าแววตาของหลายคน ดูดูไม่ได้ตกใจเหมือนกับเป็นเรื่องต้นซิ่วเลยอะอย่างใช่เสี่ยวถงซึ่งสงสัยในตัวของเทียนแล้วก็ค่อนข้างมั่นใจด้วยว่าใช่แน่เลยอะ ดูจากเนี่ยสีหน้าเขาอะมันดูเหมือนเขาตกใจกับกับเรื่องใหม่มากกว่าดินจะคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องนี้หรือเปล่าที่ทำให้เจ้าสัวซ่งถึงขั้นตบหน้าคุณชายเทียนเลย หรือทำอะไรลงไป เพราะสุดท้ายแล้วเทียนก็ไม่สามารถดำรงตำแหน่งได้ตำแหน่งก็ส่งผ่านมาถึงคุณชายหยางโดยชอบธรรมครับดินคิดว่าคุณชายเทียนน่าจะทำสิ่งนี้ ส่วนเรื่องต้วนซิ่วก็น่าจะถูกเปิดเผยควบคู่กันไปครับทุกคนน่าจะได้รับรู้เหมือนเหมือนกันในครั้งนี้ในการประชุมใหญ่ครั้งนี้ครับแต่แต่คิดว่าประเด็นหลักน่าจะเป็นเรื่องของการ ออกรับเพื่อที่จะจบเรื่องนี้ป้องกันเหตุความสูญเสียที่จะเกิดขึ้นอีกจบที่ตัวเขาเลยครับจบเลยครับคุณผู้ชมหลักคิดว่าสิ่งที่คุณชายเทียนคิดทำอยู่เนี่ยมันคือเรื่องอะไรกันแน่อย่าลืมนะครับขอคนละหนึ่งความคิดเห็นครับและต่อกันที่ประเด็นที่สองครับคุณผู้ชมนี่ก็เป็นเรื่องใหญ่เพราะในแม่กับป้าเจียนะครับชิงบุกไปสังหารเจ้าสัวหมาระหว่างทางและคิดว่าเขาตายไปแล้วแต่ปรากฏว่าเจ้าสัวหมารอดชีวิตกลับมาครับแล้วจากเดิมที่เจ้าสัวหมาคิดว่าจะบุกมา ในวันประชุมใหญ่ครั้งนี้เพื่อที่จะมาแฉเทียนเรื่องต้วนซิ่ว มันเห็นว่ามันเพียงพอที่จะปลดทายาทคนนี้ออกมันจบเลยแล้วคัดเลือกทายาทคนใหม่ ถ้าเจ้าสัวซ่งไม่ยอมถึงจะเรียกทหารญี่ปุ่นที่มีการคุยกันไว้แต่รอบนี้มันไม่เป็นแบบนั้นแล้วเหตุการณ์เปลี่ยน เขาถูกทำร้ายดวงตาเสียบาดเจ็บหนัก ก็เลยเอากำลังทหารญี่ปุ่นน่ะ บุกมาเลยครับไม่รอแล้วไม่รอเรื่องต้วนซิ่วแล้วบุกมาเลยไอ้เรื่องต้วนซิ่วก็พูดแหละ แต่รอบนี้บุกมาจับตัวคุณชายเทียนเอาไว้ด้วยครับแล้วมีหลายคนเนี่ยบาดเจ็บ จะสู้ก็ต้านไม่ไหวเพราะทหารญี่ปุ่นก็มากกว่าคุณชายหยางซึ่งปกติเป็นคนไม่ยอมคนก็คิดจะสู้ปรากฏว่าทหารญี่ปุ่นก็จับกดพื้นไปเลยครับ คุณจันซึ่งคิดว่าเป็นพันธมิตรกับเจ้าสัวหม่าแต่ณวันนี้ดินมองว่าเจ้าสัวหม่าน่าจะมองว่าคุณจันไม่มีไม่มีผลประโยชน์แล้วหมดแล้วที่ผ่านมาดันดันมาบอกข้อมูลเขาเองวันนี้หมดแล้ว คุณจันซึ่งบอกว่าค่อยๆคุยกันพยายามที่จะเจรจาแต่เขาอาจจะถูกทำร้ายด้วยซ้ำไปและเหตุการณ์นี้คุณชายเทียนกับเจ้าสัวซ่งน่าจะถูกจับไว้เป็นตัวประกันเนื่องจากว่ามีบางคนหนีไปได้หรือไม่ครับคุณผู้ชมขณะที่นายแม่กับป้าเจียน่าจะเป็นคนที่ตกใจมากกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับและป้าเจียก็มีความเสี่ยงสูงที่อาจจะถูกจัดการ เพราะเป็นคนที่ทำให้ดวงตาของเจ้าสัวหม่า มองไม่เห็นสูญเสียไปครับเป็นความวุ่นวายที่จะเกิดขึ้นมัน มันแบบอู้ประดังประเดเข้ามาเหลือเกินครับกับวันที่มีการประชุมใหญ่ของสมาคมห้ามังกรจากที่ตั้งไว้ว่าอ่ะเดี๋ยวเคารพป้ายดวงวิญญาณเสร็จปุ๊บจะมีการประชุมประจำปีรายงานผลนู่นนี่นั่นสุดท้ายประกาศเรื่องการแต่งงานกับมัดนะครับแล้วก็มีการแจกเงินทุกอย่างมันไม่มันไม่เป็นแบบนั้นแล้วครับมันกลายเป็นความวุ่นวายเป็นความสูญเสียที่จะเกิดขึ้นจนตระกูลซ่งแตกครับไปกันคนละทิศคนละทางและเรื่องราวหลังจากนี้ก็น่าสนใจน่าติดตามครับว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยไอคนที่หนีอยู่อ่ะจะช่วยไอคนที่ถูกจับไว้อย่างไร และน่าสนใจครับคุณผู้ชมกับเรื่องของจิวและเจ้าสัวหมาที่รอดชีวิตกลับมาสุดท้ายเนี่ยมันเป็นเพราะใครกันแน่ครับก่อนที่จะไปติดตามสามตอนสุดท้ายนะครับถ้าไม่อยากพลาดเดี๋ยวคลิปหน้านะครับดินมาวิเคราะห์ต่อคุณผู้ชมติดตามได้ทาง YouTube และ TikTok ช่อง Pacharapapon ขอบคุณที่มาติดตามรับชมนะครับนี่เป็นสองประเด็นใหญ่ที่ไม่อยากให้พลาดและอย่าลืมนะครับหนึ่งความเห็นที่ดินขอคือคุณผู้ชมคิดว่าสุดท้ายประวัติศาสตร์ต้วนซิ่วของเจ้าสัวจางมันจะวนกลับมาซ้ำรอยที่เทียนหรือไม่อยากอ่านจริงๆครับแล้วก็เดี๋ยวจะพยายามไปตอบทุกคนเลยขอบคุณที่มาติดตามรับชมนะครับและอย่าลืมดินชวนดูสดไปด้วยกันนะครับกับละครคุณชายสามตอนสุดท้ายในคืนวันจันทร์อังคารเวลา สองทุ่มครึ่งทางช่องวัน สามสิบเอ็ด แต่ถ้าคุณผู้ชมไม่สะดวกดูสดทางทีวีสามารถดูสดทางออนไลน์ไปพร้อมๆกันได้ทางแอปวันดีแล้วพอละครจบปุ๊บนะครับเขาก็ลงให้เราดูย้อนหลังทันทีเป็นที่แรกและที่เดียวทางแอปวันดีนี่แหละภาพคมชัดและแอปนี้นะครับโหลดฟรีดูฟรีไม่ต้องสมัครสมาชิกก็สามารถดูได้แต่ว่าถ้าสมัครก็จะสามารถไปเล่นลูกเล่นต่างๆที่มีอยู่ในแอปได้นะครับ ส่วนตัวดินนะครับอย่างที่ย้ำอย่างที่บอกเลยดินชอบ ดูสดเสร็จปุ๊บใช่ไหมก็มาดูย้อนหลังเพื่อเก็บรายละเอียดเอ้ยมันทำให้เราแบบยิ่งเข้าใจในตัวละครมากยิ่งขึ้นด้วยครับขอบคุณจริงๆครับเดี๋ยวพบกันครั้งหน้าวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ